รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบรู้รอบตัว รู้เรื่องราวให้รู้ทันข่าวบอกเก้าเล่าสิบ เรื่องบันเทิงเรื่องการเรื่องงานเรื่องชาวบ้านบอกเก้าเล่าสิบ ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบรู้รอบตัว
เปิดประเด็นบอกเล่าช่วงที่หนึ่งสนับสนุนโดย
รู้เรื่องราวให้รู้ทันข่าวบอกเก้าเล่าสิบ
ยามาฮ่าฟีโน่หัวฉีด ยาสีฟันซอลส์
เรื่องบันเทิงเรื่องการเรื่องงานเรื่องชาวบ้าน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอโด่งกับนัทเจอนัทกับโด่งแบบนี้ครับกับรายการบอก9เล่า10ในช่วงบอก9ทั่วทิศครับแล้วก็บรรยากาศเรายังอยู่กันที่จังหวัดภูเก็ตครับคุณนัทครับ
ครับผม ครับ ใช่ครับผมเทปนี้เนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมมาตะลุยกินแบบให้เต็มอิ่มกันไปเลย
ดีครับเพราะเขาบอกว่าที่ภูเก็ตเนี่ยถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวที่ธรรมชาตินอกจากจะสวยงามแล้วเขาบอกว่าเรื่องของกินเนี่ยก็อร่อยไม่แพ้กันด้วย
แต่ ครับ ถูกต้องครับผม เพราะว่าล่าสุดนะครับผมเมืองภูเก็ตเนี่ยนะครับเพิ่งได้รับนะครับการแต่งตั้งจากยูเนสโกนะครับให้เป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านวิทยาการอาหาร หรือ City of Gastronomy นะครับประจำปี 2558 นะครับผมโดยเป็นหนึ่งใน
ว้าว
18 เมืองทั่วโลกพี่โด่ง
ครับ
นะครับและเราเนี่ยเป็นเมืองแรกของไทยนะครับแล้วก็เป็นเมืองแรกของอาเซียนอีกด้วย
โอ้โหเทปนี้เราพาคุณผู้ชมนะครับไปตะลุยชิมกินอาหารขึ้นชื่อรวมไปถึงอาหารที่เป็นแบบตำรับตำนาน
ครับ เขาบอกว่าร้านนี้เนี่ยตำนานเป็นร้อยปีเลยครับ
ครับผม โอ้โห
ตำจนแหลกเลย
ร้านนี้ คือร้านอะไรครับตำแหลกขนาดนี้ นะ
ร้านนี้ครับผมคือร้านจ่วนเฮี้ยงนะครับผมซึ่งเป็นร้านติ่มซำเก่าแก่นะครับเปิดขายมาร่วม100
ครับ
ปีนะครับปัจจุบันนะครับผมเขาเป็น
ครับ
generation รุ่นที่ 4 แล้วนะฮะ
โอ้เป็นทายาทรุ่นที่4แล้วล่ะครับอย่างนี้เราจะชักช้าอยู่ใยรีบเข้าไปกินกันเลยดีกว่าเช้านี้เริ่มหิวแล้วด้วยครับ
ถูกต้องครับผม ไปครับตอนนี้ ท้องร้องแล้วครับ
ไปเลยครับคุณผู้ชมครับจ่วนเฮียง
ไปเลยครับ
โอ
โอ้้
โหพี่นัทเทพครับน่าทานมากเลยครับ
ขนมจีบครับ
นึ่งแบบว่าสดสดร้อนๆสดใหม่ทุกวันนะครับเห็นแล้วนี่หิวเลยอ่ะหิวเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็ได้โต๊ะนั่งแล้วครับต้องบอกเลยนะครับโอ้โหคนเยอะมากๆผม
ถูกครับ และตอนนี้เราก็อยู่กับทายาทรุ่นที่ 4 แล้วนะครับของร้านจ่วนเฮียงนะครับผม
ใช่แล้วครับ สวัสดีก่อนเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่หับครับนี่นะครับพี่หับเยาวเรศองค์ศรีตระกูลนะครับเจ้าของร้านจ่วนเฮียงรุ่นที่
ครับ
รุ่นที่สี่ค่ะ
4แล้วนี่ต้องบอกเลยนะครับว่า เป็นความอร่อยที่อยู่คู่กับชาวภูเก็ตมาเป็น100 ปีแล้ว
ใช่ค่ะมาจากตั้งแต่รุ่นคุณทวดเขาทำอาหารสไตล์แบบอาหารเป็นเหลาอะค่ะ
ครับ
แล้วก็พอหลังจากนั้นพอมารุ่นคุณปู่คุณย่าก็มาเริ่มทำขนมจีบ
ครับ
แสดงว่าแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยไม่ใช่เป็นแบบพวกติ่มซำ
ไม่ใช่ติ่มซำ ตอนแรกๆเนี่ยเมนูก็ไม่ได้มีหลากหลายมากมายขนาดนี้
ไม่เยอะค่ะมีพวกขนมจีบห้าเก๋า
ฮะ
สมัยก่อนจะมีปลาห่อผักกะหล่ำ
แล้วก็พอมาถึงรุ่นที่4เนี่ยเมนูติ่มซำตัวนี้มันก็โอ้คิดออกมาโดยทางร้านคิดออกมาอีกเยอะ
ครับ
เพราะ
ครับ
แยะเลย
ว่าพอมารุ่น4เขาชอบกินแบบพวกอาหารแบบผักอะไรเยอะๆอะไรเงี้ยเราก็ต้องมาดัดแปลงให้มันเข้ากับปัจจุบันที่มันควรจะเป็นมีเห็ดแล้วก็มีพวกผักอะไรเงี้ยค่ะ
ครับครับ นั่นนะ ครับ อย่างนี้ผมถามได้ไหมครับจ่วนเฮี้ยงเนี่ย100 กว่าปีทีเด็ดของทางร้านเนี่ยคิดว่าเป็นอะไรถึงได้ดึงดูดลูกค้าเข้ามา
อืม
ทานที่ร้านเราเยอะมากมายขนาดนี้
หนึ่งก็อาจจะขนมจีบอร่อยอ่ะเดี๋ยวนี้มันมีพวกปูกันเชียงปูอะไรนี้มันเยอะเรา
ครับ ครับ
ครับ
ก็มาทำดัดแปลงแล้วเราก็พยายามปรับปรุงมีเมนูเยอะขึ้น
ครับ
ใหม่ๆ
เรื่อยๆอะไรเงี้ย
พัฒนา
เพิ่ม
ใหม่ๆ
เมนู
ขึ้น
แล้วก็ที่สำคัญน้ำจิ้มเราใช้พริกแห้งมาปั่นนะคะ
น้ำจิ้ม พริกแห้ง
อืม
ปั่นแล้วก็ไปเคี่ยวกับน้ำตาลทรายแดงอะไร
ครับ
ครับ
เงี้ยค่ะ
เดี๋ยวขอลองชิมก่อนได้ไหมฮะว่ามันอร่อยตรงไหนพี่นัทเอาอะไรจิ้มดีเอานี่ดีกว่า
ขออนุญาต อืม
รสชาติจะออกหวานๆหน่อย
หวานๆแล้วก็มีความเผ็ด
ครับ
แล้วก็ตอนนี้เราก็มีเมนูมีซั่วกระดูกหมู
ครับ
แล้วก็กะหรี่ไหมฝันเป็นอาหารของคนภูเก็ต
เดี๋ยวต้องขออนุญาตชิมด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่นัทลองให้พี่นัทชิมแล้วรสชาติ
อืม อร่อยครับมันคือเส้นหมี่แล้วก็ราดด้วยแกงกะหรี่
แล้วด้วยแกงกะหรี่ใช
แกงกะหรี่
่
พี่โด่งผมอยากชิมนี้ฮะกันเชียงปู
หั่นออกมาโอ
โอ้นี่ฮะ
้ เนื้อแน่นๆเลยนะ
อีกเมนูก็จะเป็น
ครับ
บะกุเตนะคะ
ครับผมบักกุเตของเราเมนูนี้เลยครับโอ
อืม อืม้
ร้อนๆขอชิมน้ำซุปหน่อยครับ
ครับ
บักกุเตทางร้านนี่
จริง
คุณจะเห็นถึงความหวานที่อยู่ตรงโคนลิ้น นี่ไงถือว่าเป็นเมนูที่ถ้าเกิดได้มาทางร้านก็ต้องมาลองดูอร่อยขนาดนี้ครับเดี๋ยวเราให้พี่หับนะครับฝากร้านหน่อยดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ก็มีมาถึง2สาขาแล้ว
อืม อืม ครับ สองสาขาแล้ว
สาขาแรกอยู่ตรงถนนอะไรครับ
สาขาแรกอยู่ตรง
ครับ
ถนนชนะเจริญอยู่ใกล้กับ ภัตตาคารแหลมทองอะค่ะตรงนี้สาขา2แต่ส่วนมากในภูเก็ตถ้าเรามาถึงปุ๊บเนี่ยนะถามเขาก็จะรู้จักหมด เพราะว่าร้านเราดั้งเดิมมาก
ครับผม
คนภูเก็ตจะรู้จักหมดเลย
อ่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่หับมากเลยนะครับที่เอาติ่มซำอร่อยๆแบบสูตรต้นตำรับมาให้เราทานกันนะครับผม
ใช่แล้วครับตอนเช้าเดี๋ยวเราทานกันให้เต็มที่ก่อนนะครับเดี๋ยวตอนช่วงเที่ยงเนี่ยคุณผู้ชมครับโด่งกับนัทจะพาไปอีกที่หนึ่งสถานที่นี้นะครับเป็นสถานที่ขายอาหารทะเลสดๆจะอร่อยขนาดไหนครับเดี๋ยวเบรกหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ตลาดบ้านซ่านกันครับ
ครับ ครับ อืมบั้นซ่าเหรอครับ
ใช่แล้วครับงั้นเดี๋ยวช่วงนี้ขอ
ขอทานก่อนแล้วกันครับผม
จัดติ่มซำก่อนเลยแล้วกันครับไปเลยครับ
อ่ะ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบรู้รอบตัว
เปิดประเด็นบอกเล่าช่วงที่สองสนับสนุนโดย เชนไดร้ท์
รู้เรื่องราวให้รู้ทันข่าวบอกเก้าเล่าสิบ
คุณนะครับ
ครับผม
บอกเลยครับมาถึงภูเก็ตทั้งทีครับเราจะต้องมากินอาหารทะเลอร่อยอร่อย
ครับ เฮ้ยแต่ทำไมคุณพาผมมาที่ตลาดสดนะครับ
บอกเลยนะครับหลายคนที่มาเนี่ยเขาจะมาหาของกินแต่เขาไม่รู้ว่าไปกินอาหารทะเลที่ไหนถึงจะสดถึงจะราคาแบบยุติธรรมวันนี้ผมเลยพาคุณผู้ชมนะครับแล้วก็คุณนัทเนี่ยมาที่ตลาดบ้านซ่านนี่เลยบอกเลยครับที่ตลาดนี้ครับเขาจะมีวัตถุดิบแล้วก็อาหารทะเลสดๆครับ
แน่นอนสิ ครับ โอ้ครับ ครับ
ที่ให้เราได้ไปเลือกช้อปปิ้งกันไม่ว่าจะเป็นกุ้ง
ครับ
lobster
อืม
กั้งปลาหมึกหอยปูตัวใหญ่ๆ
ครับ
ของสดๆจากตลาดชั้นหนึ่งครับ
ครับ
เราไปเลือกกันเองแล้วขึ้นไปทำเมนูที่ชั้น2ราคาแบบตลาดสดมาก
จริงหรือเปล่าฮะ
ถูกๆราคาไม่แพงพร้อมแล้วใช่ไหม
โอเค พร้อมแล้วครับ
เข้าไปเลือกวัตถุดิบครับไปครับคุณผู้ชมครับ
<laughs> ไปครับ
ไปครับ
โอ้พี่โด่งครับ
พี่นะครับเป็นไงครับตลาดสดครับผม
เฮ้ยปลาสดนี่แบบราคาไม่แพงเลยนะ
ใช่แล้วผมบอกเลยนะไอ้นี่คุณว่าสดแล้วใช่ไหม
ครับ
ยังธรรมดาไปเอาแบบตัวเป็นๆเลยดีไหมกำลังปีนไต่ออกมาเลยพี่นัทโอ้
ครับ อ๋อเอาแบบดิ้น เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ยอุ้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 ยนี่ครับ
โอ้ครับนี่
นี่หยิบได้
นี่ อันนี้คือ
นี่แบบสดจริงๆอ่ะ
มันยังดิ้นได้อยู่อันนี้คือกุ้งมังกรเจ็ดสีนะครับคุณผู้ชม
ใช่ใช่
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากตัวใหญ่มาก
โอ้
นะเดี๋ยวเราลองถามเจ้าของร้านเขาดูดีกว่าครับตอนนี้เรามาอยู่ในตลาดสดบ้านซ่านบอกเลยนะครับว่าของทะเลสดๆแล้วก็ราคาเนี่ยไม่แพงด้วยนะครับอย่างถ้าเกิดเราอยากได้นี่กุ้งมังกรเจ็ดสีใช่ไหมครับ ราคาเขาคิดเป็นตัวหรือคิดเป็นกิโลครับ
เป็นกิโลค่ะ
เป็นกิโลพี่นัท
กิโลเท่าไหร่ครับอย่างนี้
กิโลละ3,200
อ๋อ
กิโลละ 3,200 อย่างกุ้งมังกรเจ็ดสีนี่เขาไปทำอะไรกันบ้างครับ
อบชีส
อบชีสทอดกระเทียม
แล้วก็ทอดกระเทียม
ไอตัวนี้ครับนี่ lobster หรือว่า
ไอ้นี่เขาเรียกมังกรเลนค่ะ
มังกรเลน
มังกรเลนไอ้นี่จะถูกกว่าไหมครับ
ถูกกว่าค่ะ
คุณนัทลองหยิบมาให้คุณผู้ชมดูครับว่ามันสดมากจริงๆครับคุณผู้ชมครับ
อ๋อ โอ้ จริงๆ
คือถ้าเกิดมาที่ตลาดสดบ้านสั้นนะครับนี่เราจะได้กินของสดๆจริงๆตัวนี้อะไรครับ
นี่ฮะโอ้โห
อันนี้เขาเรียกมังกรคิงคองค่ะ
โอ้
โอ้ย
นี่เลยครับ
นี่ครับคุณผู้ชม
โอ้โห
เดี๋ยวให้ดูข้างหลังก่อนนะฮะ
ไอ้นี่คือ
กุ้งมังกรคิงคอง
กุ้ง ใหญ่มากครับพี่นัท
มันคิงคองสมชื่อจริงๆฮะดู
ไอ้นี่ผมเชื่อว่าหลายคนคงไม่เคยกินอ่ะไม่รู้แน่นอนว่าเนื้อรสชาติมันเป็นยังไงเดี๋ยวโด่งกับนัทเนี่ยเราจะมาเลือกวัตถุดิบกันดีกว่า
ครับ
คุณนัทลองชิมกุ้งมังกรเจ็ดสีไหมครับ
ได้ครับ
เอามาตัวหนึ่งเลยครับ ราคา
1,300ค่ะ
1,300 อ่ะ
1,300
ค่ะ
โอเค
1,300
เดี๋ยวเราจะเอาไปทำกั้งทอดกระเทียมกันครับ
ครับ
คุณนะครับ
ครับผม
โจทย์จากทางรายการบอก9แล้ว10ครับมีงบให้เรา
ครับ
3,000 บาทครับถ้าเกิดราคาเกิน
ครับ
3,000 บาทพิธีกรโด่งนัทต้องจ่ายเองครับ
อ้าว
เราต้องถามราคาพี่เขาก่อน
อ่ะพี่ครับ
ลองดูครับกั้งเท่าไหร่ครับ
650ค่ะ ปูคิดไป305มังกร1,500หอย200ค่ะ
ทั้งหมดนี้นะครับที่เราซื้อกุ้งมังกรทั้งหมดราคานะครับอยู่ที่
2,700 บาทฮะ
2,700 บาท ไปแล้วครับแล้วเราขึ้นไปทำนะครับที่ชั้น2นะครับไปปรุงครับไปเลยครับ
ไปครับคุณผู้ชม
ตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับเรามีกุ้งมังกรนะครับ
ครับ กุ้งมังกรเลน แม่กุ้งมังกรนี่ทำอะไรอร่อยครับ
มันก็มีพวกเนยกระเทียมพริกไทยอบชีสหรือว่าคุณจะทำแบบครึ่งๆค่ะ
แล้วก็กั้งเอาเป็นเมนูทอดกระเทียมดีไหมครับส่วนนี้เอาไปทำแบบผัดพริกเผาถูกต้องไหมฮะ
ทอดกระเทียม อ๋อ
อร่อยเลยนะครับปูนี้มันก็ต้องปูผัดผงกะหรี่
อ่ะปูผัดผงกะหรี่ครับ
นะ ได้ครับโอเคครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปนั่งรอที่โต๊ะกันครับไปกันครับ
ใช่ครับ โอ้ได้แล้วครับพี่นะครับนี่ครับเมนูที่เราสั่งทำเอาไว้ครับคุณผู้ชมครับ
โอเคครับโอ้นี่ฮะ excuse me นี่ครับโอ้โหนี่กุ้งมังกรนะฮะ
โอ
นี่ฮะโอ้โหครึ่งหนึ่งเป็นแบบอบชีสทอมิดอร์
้ ครับ
อีกครึ่งหนึ่งเป็นกระเทียมอบเนย
โอ้โหน่าทานมากนะครับแล้วยังมีกั้งทอดกระเทียมใช่ไหมครับคุณแม่ครับ
นี่ครับกั้งทอดกระเทียมครับ
ยกมาครับคุณนะครับมาโอ้โห
นี่ฮะโอ้ ย หอยตลับผัดน้ำพริกเผาครับ
โอ้โหยังไม่หมดนะครับมีครับนี่นะครับผมว่าเราไปนั่งชิมกันดีกว่า
คือ นี่ฮะ ผมทนไม่ไหวแล้วครับ
นะครับ
ขออนุญาตคุณผู้ชมครับเดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อนครับไปครับ
ไปครับไปครับคุณผู้ชมครับไปแล้วครับ
โอ้โห
ว้าวนัทเทพครับอาหารเยอะขนาดนี้ 3,000 บาทเป็นไปได้ยังไง
3,000 นิดๆอ่ะ
ใช่ใช่ดูดิครับกั้งทอดกระเทียมนี้จานใหญ่เบ้อเริ่มเทิม
ครับ
กุ้งมังกรครับคุณผู้ชมครับได้แบบ2รสชาติ
ครับผม นี่ฮะ
ชิมกันก่อนเลยครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับ
หอมมากหอมมากนี่
นี่ฮะ
สดๆจากที่เราลงไปเลือกที่ตลาดด้านล่างมา
โอ้
เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่
นี่ครับ
อยากให้มาลองชิมดู เนื้อกั้งหวานมากพี่นัท
หวานมาก
และเมนูนี้ปูผัดผงกะหรี่ ผมว่าเดี๋ยวกินอาหารทะเลเสร็จแล้วมันต้องตบด้วยของหวานนะคุณนัท
ของข้าว แน่นอนครับอากาศร้อนๆแบบนี้พี่โด่งเดี๋ยวผมจะพาพี่โด่งไปกินโอเอ๋ว
ครับ โอเอ๋ว
โอเอ๋วเนี่ยเป็นขนมพื้นเมืองของที่นี่ที่คนจีนฮกเกี้ยนเนี่ยเขานิยมทานกันแต่ว่าที่พิเศษของโอเอ๋วที่นี่เนี่ยคือเป็นโอเอ๋วเจ้าแรกของภูเก็ตครับ
ที่ โอ้เห็นบอกว่าขายมา100 กว่าปีด้วยแล้วอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะพาผู้ชมไปกินกันแต่ว่าตอนนี้โด่งกับนัทนะครับขอจัดอาหารทะเลมื้อนี้แบบจัดหนักกันหน่อยดีกว่า
ใช่ครับ ครับผม
นะโซยกันเลยดีกว่าครับ
โซยกันต่อเลยครับ
ลุยครับพี่นะครับ
ครับไปครับ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ ใครบอกคุณเก้า
ช่วง หยิบมาฝากสนับสนุนโดย
รู้เรื่องราว
สายการบินแอร์เอเชีย
ภูเก็ตเนี่ยอากาศมันร้อนจริงเลยนะ
คือมันก็เป็นธรรมดานะครับเวลาเราแบบว่ามาภาคใต้เนี่ยมันก็อากาศร้อนอยู่แล้ว
แต่พี่โด่งว่าร้อนๆแบบนี้เราไปหาอะไรเย็นๆกินดีไหม
เฮ้ยดีพี่
ไม่แล้วเขาบอกว่ามาที่นี่ต้องกินอะไรนะไอ้ขนมที่เขาบอกว่ามาจากปีนังประเทศมาเลเซีย
เขาเรียกว่าโอเอ๋ว
นี่หรือเปล่าครับร้านนี้หรือเปล่าครับพี่นัทครับ
เฮ้ยร้านนี้เหรอครับ
นี่เลยครับโอ้สวัสดีครับเจอแล้ว
สวัสดี สวัสดีครับ
ร้านดั้งเดิมร้านในตำนานครับคุณนัทครับ
ร้านโอเอ๋วแปะหลี่ครับผม
ครับผมและตอนนี้ครับเราอยู่กับพี่ยานะครับสรัญญาพิทักษ์พิรมภัยเป็นรุ่นที่
3แล้วค่ะ
3แล้วนะครับก็คือเขาขายกันมาตั้งแต่รุ่นอากงมารุ่นลูกนี่ต้องถือว่าเป็นรุ่นหลานได้ไหมครับ
จ้ะ
เป็นรุ่นหลานเลยนะครับ
ขายมาทั้งหมดตั้งแต่รุ่นอากงนี่กี่ปีแล้วครับ
ก็100 ปีได้
100
100 ปี งานนี้เรามาเจอครับร้านดั้งเดิมขนาดนี้
โอเอ๋ว100 ปีครับ
แล้วโอเอ๋วเนี่ยมันมีอะไรเป็นส่วนผสมบ้างครับ
ก็มีเครื่อง2อย่างนะคะมีถั่วแดงมีเฉาก๊วยอะค่ะ
ครับผม
แล้วอันนี้คือตัวพระเอกของเราครับนี่คือสิ่งที่เขาเรียกว่าโอเอ๋วใช่ไหมฮะ
จ้ะ
ไอตัววุ้นเนี่ยครับมันทำมาจากอะไรครับ
เป็นไอ้วุ้นน้ำกล้วยน้ำว้าค่ะ
น้ำของกล้วยน้ำว้าโอ้พอดีผมชอบกินกล้วยน้ำว้าพอดีเลยผมกับนัทขอ2ที่2ถ้วยมาชิมดูก่อน
จะเอาแบบไหนคะมีใส่ถั่วแดงใส่เฉาก๊วยหรือเอาผสมคะ
เอาใส่ทุกอย่างเลย
ใส่ทุกอย่างผสมเลยครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับอากาศร้อนๆนะครับน้ำแข็งใสเย็นๆราดน้ำแดงมีวุ้นโอเอ๋วนะครับแล้วก็มีวุ้นดำบวกกับถั่วแดงเย็นๆ
มีความสุขที่สุดเลยครับ
นี่ครับ
นัทเรากินกันเถอะ สุดยอด
ก็ใครไปใครมาเมืองภูเก็ตนะครับผมก็อย่าลืมแวะมาชิมแล้วกันครับโอเอ๋วเจ้านี้เป็นเจ้าแรกนะครับผมของเมืองภูเก็ตแห่งนี้นะครับอ่ะ ชิมของเย็นๆชื่นใจชื่นใจไปแล้ว
ครับพี่นัท
เดี๋ยวตอนเย็นผมจะพาไปจัดหนักพี่โด่ง
คุณจะพาไปจัดหนักที่ไหนบอกมาเลย
ผมจะพาคุณไปจัดหนักกับอาหารปักใต้พื้นเมืองครับผมร้านชื่อว่าหมอมูดงครับแต่ว่าตอนนี้ขอกิน
อ๋อขอกินก่อนขอกินก่อน มาแล้วครับท่านผู้ชมครับอีกหนึ่งร้านนะครับบรรยากาศบอกว่าโอ้โห
สบายๆ
ดูแบบสบายๆอาหารเย็นมื้อนี้ต้องบอกเลยครับใครที่ชื่นชอบรสชาติอาหารแบบปักใต้ร้านนี้คุณนัทบอกว่าเด็ดแน่นอนร้านอะไรครับคุณนัท
ร้านหมอมูดงครับ และตอนนี้เรานั่งอยู่กับทายาทเจ้าของร้านแล้วครับคุณเกียบกัลยาณีวัลยะเพชร
สวัสดีครับนี่ครับคุณผู้ชมครับนี่คือทายาทของคุณหมอมูดงเลยนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นต้องถามเลยครับร้านนี้เนี่ยชื่อหมอมูดงเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นด็อกเตอร์เป็นหมออะฮะ
ไม่ใช่ค่ะ เป็นชื่อเล่นค่ะ เป็นชื่อเจ้าของร้าน
คุณพ่อเนี่ยชื่อเล่นคือชื่อหมอ แล้วมูดงมาจากอะไร
นั่นน่ะสิครับ
มูดงเป็นชื่อคลองตรงนี้เลยค่ะ
ก็เลยมาเป็นชื่อร้านหมอมูดง แล้วก็ที่สำคัญที่นี่เนี่ยเห็นบอกว่าขึ้นชื่อมากพวกอาหารปักใต้ เมนูแบบว่าทีเด็ดของร้านหมอมูดงเนี่ยมีเมนูอะไรบ้างครับ
ปลายัดไส้ค่ะ
ปลายัดไส้
หน้าตามันก็เหมือนปลาทูปกติธรรมดาทั่วไป แต่ข้างในเป็นไส้อะไรครับ
เป็นเครื่องแกงเป็นเหมือนห่อหมกอะค่ะ
รสชาติดีนะ เหมือนห่อหมกจริงๆด้วย แต่ว่าห่อหมกที่หุ้มไว้ด้วยเนื้อปลาอีกทีหนึ่งเมนูต่อไปที่ขึ้นชื่อของร้าน
หมูคั่วเกลือเลยค่ะ
หมูคั่วเกลือครับ
หมูคั่วเกลือ รสชาติดีมากนี่ครับเมนูต่อไปอันนี้เป็นพวงองุ่นหรืออะไรครับ
ตัวนี้เป็นสาหร่ายทะเลสายลูกปัดค่ะ ลองชิมดูค่ะ
ศิลาขอชิมครับผมนี่เลย เป็นเมนูที่กรุบกรุบอยู่ในปากเลย แต่ว่าไฮไลท์เนี่ยไอตัวนี้ไม่เคยเห็นเลย นี่มีชื่อว่าอะไรครับเมนูนี้
ยอดลำเพ็งต้มส้มค่ะ
ผักนี้ก็น่าจะเป็นสมุนไพรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
กินแล้วมีประโยชน์ต่อร่างกายยังไงครับ
บำรุงเลือดค่ะ
อ๋อบำรุงเลือด
รสชาติเปรี้ยวถึงใจมากเลยนะฮะเมนูอีก 2 เมนูครับ นี่คือกุ้งอะไรครับ
กุ้งคั่วตะไคร้ค่ะ ตัวนี้หอยขมผัดชะพู
หอยขมผัดใบชะพู
ขอชิมเลยนะครับ คุณนะครับ รสชาติน้ำของเขาอะ กำลังพอดีคลุกกับข้าวแล้วเนี่ย สองจานยังไม่พอ
ครับสำหรับคุณผู้ชมทางบ้านครับ คุณเกียบที่อยากจะมาชิมอาหารร้านหมอมูดงเนี่ยสามารถเดินทางมายังไงบ้างครับ
มาทางสวนสัตว์ภูเก็ตเลยค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นก็ตรงเข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าซอยมูดง ตรงมาจนสุดซอยเลยค่ะ แต่ถ้าหาไม่เจอเรามีเบอร์โทรให้ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ครับ
ค่ะ 076 ค่ะ 282
ครับ
302 ค่ะ
อร่อยจริงๆครับกับอาหารปักใต้มื้อนี้ที่ร้านหมอมูดงนะครับ
ครับผม
ถ้าเกิดใครได้มาที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ย
ครับ
ห้ามพลาดจริงๆครับคุณนัทครับ
ถูกต้องครับ วันนี้นะครับต้องขอบคุณคุณเกียมนะครับทายาทเจ้าของร้านหมอมูดงนะครับที่พาเรามาทานอาหารอร่อยๆแบบนี้ครับ
อร่อยมากครับขอบคุณมากนะครับนี่นะฮะก็สามารถมาลิ้มรสชาติกันได้ แล้วก็เวลาหมดแล้วครับต้องขอบคุณจริงครับสำหรับสายการบินแอร์เอเชียครับ
และอันดามันแพชชั่นครับ
รวมไปถึงนะครับเดอะวิจิตรนะครับรีสอร์ทภูเก็ตด้วยนะครับที่พักสุดหรูที่ทำให้โด่งกับนั้นเนี่ยได้มาพักที่ภูเก็ตแบบสบายๆนะครับ
ครับวันนี้เราตะลุยกินกันตั้งแต่เช้ายันเย็น
ใช่
ผมไม่แปลกใจเลยที่ภูเก็ตเนี่ยติด1ใน 18 เมืองอาหารโลก
ถูกต้องแล้วนะครับที่เราพามาเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งของจังหวัดภูเก็ตเท่านั้นยังมีอีกหลายร้านนะครับฉะนั้นใครที่เดินทางมาเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตผมบอกเลยนะครับยังมีสถานที่ท่องเที่ยวและร้านอาหารอร่อยๆอีกมากมายครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับกับบอกเก้าเล่าสิบในช่วงบอกเก้าทั่วทิศนะครับเจอกันสัปดาห์หน้าครับลาไปแล้วครับพวกเราทั้ง3คนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ